จะพาคุณผู้ชมไปเบิงเรื่องของการเห็นความสำคัญของโบราณสถานโบราณวัตถุนั่นก็คือ จะพาคุณผู้ชมไปเบิงเรื่องของกิจกรรมการ บูรณะปฏิสังขรณ์นะคะของกรมศิลปากรที่เก่าอุบลราชธานีเพื่อได้มีการจัดกิจกรรมเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะคะให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชน ในเรื่องของโครงการบูรณะนะคะสถาน โบราณสถานหอไตรวัดธงศรีเมืองนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปเบิงเดี๋ยวนะคะ ที่วัดธงศรีเมืองค่ะคุณผู้ชมค่ะอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนายธนพัฒน์ จิตสุทธิผลนะคะผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่เก่าอุบลราชธานีเพื่อได้เป็นประธาน เปิดกิจกรรมสร้างการรับรู้ร่วมกับชุมชน โครงการบูรณะหอไตรวัดธงศรีเมือง บรรยายให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับการบูรณะโบราณสถานหอไตรวัดธงศรีเมือง เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์เผยแผ่ความรู้ความเข้าใจ ในการดำเนินงานอนุรักษ์โบราณสถานของกรมศิลปากรให้กับชุมชน ในพื้นที่และกับประชาชนทั่วไปได้รับทราบ โดยมีการรับฟังความคิดเห็นและก็รับฟังแผนการดำเนินงานจากทุกภาคส่วน ตลอดจนประชาสัมพันธ์แผนงานที่จะดำเนินการให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้รับทราบ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานต่างๆ ผู้นำชุมชน ตลอดจนพี่น้องประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมในเทื่อนี้นำนะคะ โดยโครงการบูรณะโบราณสถานหอไตรวัดธงศรีเมือง ก็ได้รับการบูรณะโดยกรมศิลปากรมาแล้วจำนวน2เทื่อ ซึ่งในปี 2524 และก็ปี 2545 นะคะ โดยมีการบูรณะจะเน้นเรื่องของการรักษาวัสดุของแท้ดั้งเดิม ที่ยังคงสภาพดีเอาไว้ และก็ในปี 2565 กรมศิลปากรได้จัดสรรงบประมาณ ในการดำเนินงานบูรณะหอไตรวัดธงศรีเมือง เป็นเงินจำนวน5 ล้านกับอีก 300,000 บาท ในการบูรณะบ่ว่าจะเป็นงานหลังคา งานเสาตอม่อฝาและก็สั้นเก็บหนังสือถ้ำงานประตูหน้าต่าง พื้นที่หอไตรและก็งานระบบไฟฟ้า ดวงโคมนะคะ และก็งานสะพานทางเข้าหอไตรรวมทั้งงานสระน้ำและก็ปรับปรุงภูมิทัศน์ ซึ่งในตอนนี้การดำเนินงานก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามรูปแบบของรายการ และก็เป้าหมายที่ได้ตั้งเอาไว้ และก็พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยว และก็เป็นที่ศึกษาเรียนรู้เรื่องของโบราณสถานของชาวจังหวัดอุบลราชธานีให้คงอยู่สืบไปนั่นเองนะคะ